สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ นี่ เวลาไก่เขามารอกินข้าวหน้าบ้านนะครับนี่ ได้เวลาของเขาแล้วนะครับ นี่ได้เวลาของ สมาชิกทุกตัว นะครับ เดี๋ยวเรามารอกันนะครับ ว่าน้องโบ๊ทจะเอาไก่เอาข้าวมาให้ไก่ นะครับ นั่งชมไปพลางๆ นี่ไก่ก็จะรู้เวลานะครับ ก็ประมาณ4 โมง 5 โมงตรงนี้ครับนี่เขาจะมารอหน้าบ้าน นี่อยากให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ อยากให้เพื่อนๆดูหน้าบ้าน นี่นะครับน้องพี่โบ๊ทมาแล้วนะครับเดี๋ยวคอยดูปฏิกิริยาไก่นะครับ นั่น นะ เอาพาเดินไปตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวค่อยพาเดินกลับมา
ตรงนู้นใช่ไหม
พาเดินไปก่อนแล้วก็พาเดินกลับมาดูนะครับดู ดูนะครับดู ดู เอาพาเดินกลับมา นี่ <laughs> ดู ดูนะครับดู ดูครับดู
ปล่อยเลยนะ
เอาตรงไหนดี
ตรงไหนตรงนี้ไหม
เอ้ยตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้มา นี่ตรงนี้ใกล้ๆนี่
เดี๋ยวจะลองเอาเราเข้าไปตัวนั้นดูนะปะ จับตัวไหนดี
ทำไมอ่ะแล้วปล่อยทำไม นั่งนะ เอานั่งอ่ะ
ฮะ ตัวนู้นน่าจับนะ ป้าว่าไหมถ้าจับได้อะ ชน ตามันบอดมันดูไม่เห็นเลยจับได้ ป้าลองหวานมาตรงนี้หน่อย
ตรงไหน ตรงไหน มาเลย
โอ้ ลูกเจี๊ยบ นี่ได้แล้ว
ไหนมาดู นี่ เอาจับขังไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยรีวิวตัวเดียวเลย
โอเค
ขังไว้ในนั้นแหละในคอมอ่ะ
เอาไว้ในนี้นะ
เดี๋ยวเราค่อยรีวิวตัวเดียว
เหลือเอาอีกสักตัวไหม
เอามาเลย
ได้งั้นเดี๋ยวรอก่อน ไม่เป็นไร ออกไม่ ขังเลย
เอาไปให้มันเอาไปให้มันกินก่อนไป
ตัวข้างๆกับป้าก็น่าดูอยู่
เตียเตียเตียนี่ เดี๋ยวนี้
ไอ้เตี้ย
เอานี่ นี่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  โบจริงไงเตียนี่
เดี๋ยวลองจับตัวนี้ดูนะ หายไปไหนแล้ว
เออ นู่นอยู่ด้านหลังนู้น
ป้าลงวันแม่ตัวนั้นน่ะ
ตัวไหน
ตัวเรา
บอสมา
ได้แล้ว
นี่จับได้อีกตัวแล้วดิ
ไก่เถื่อนของเรา
นี่ตัวนี้ไก่เถื่อนนะครับไก่เถื่อนนี่ เอาไปให้มันกิน
ไม่ขังไว้ในกรงนะเดี๋ยวมันกระโดดออกเหมือนตัวที่แล้วอีก
เอา มันจะกระโดดยังไงอ่ะต้องหาเลยนี่มันกินนะครับนี่ให้กินกับมือ
แต่มันไม่จับแปลกๆเหมือนกันนะ
นี่ตัวนี้ VIP ให้กินกับมือไป
มี VIP อีกตัวนึง ย้ายมันเห็นแต่มันกด
นี่ตัวนี้ก็ VIP นะครับนี่ นี่เพื่อนๆนี่
VIP
นี่
เจาะแรงมาหน่อย
ตัวนี้ก็ VIP
อ๋อเตี้ย
VIP VIP ตัวนี้รีวิวไว้ยังรีวิวแล้วนี่
รีวิวแล้วปล่อยไหมหรือว่าจับตัวที่ยังไม่รีวิวนะ
ปล่อย เอาตัวไหนก็ได้ที่ยังไม่รีวิว ไปพาไปให้มันกินให้มันกินในคอกกันให้มันกินแถวๆนี้เลย ไอตัวนี้รีวิวแล้วนี่
ยังตัวลายยัง
ไปด้านหลังไปบุดไป เดินไปด้านหลังเลย บดใจเย็นเลยบดยืนก่อน
มันระแวงมันมั่วหมดแล้วนะ ไอ้ไว้ไหมปะไอ้ไว้ไหม
ไอ้ไว้ก็ได้ไว้ นี่ได้มาอีกตัวกันนะครับ
จากตัวล่างสอง
นี่
จับไหม เดี๋ยวออกเดี๋ยวไม่มีอันนี้ก่อน
จับได้ไหมจับไม่ได้ป๊าป๊าไปช่วย
มาป๊ามาช่วยหน่อย ก็จับเปิดเราแล้วก็จับขาเลย
เอา จับไม่ดีจับไม่ดี รีวิวยังตัวนี้
รีวิวแล้ว
ตัวนี้ก็รีวิวแล้วใช่ไหม
ใช่ตัวนี้รีวิวแล้ว
นี่ สวยเนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ มันชาโคเลย
เอาปลาไปไว้มันกินเลย
มันไม่กินกับมือ
กินไหมดูดิ
ไม่ยากกิน
ไม่กิน ไปก็ปล่อยมัน
เอาตัวนี้ไหมตัวเจนี่เมื่อวานรีวิวไปแล้วแต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอก
รีวิวตัวเมียมั่งนะ โอ้นี่ได้พอดีเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงปล่อยไปก่อนให้มันกินก่อน โอเคก็พอเท่านี้นะครับวันนี้เอาโก้สวัสดี
สวัสดีครับ บ๊ายบาย